เนื้อหาของวันนี้นะคะก็คืออยู่ในบทยังอยู่ในบทนี้ยังไม่จบนะคะ อยู่ในบทที่ 3 Unit 3 on a smartphone นะคะ เรามาดูในหัวข้อ G เรื่องของ Let's speak What's your email address นะคะเขาบอกว่า Let's speak ให้เด็กๆพูดคุยนะคะ ทีนี้คุณครูในเนี้ยในเนื้อเรื่องนี้อ้าวให้เด็กๆเปิดไมค์ได้เลยค่ะ ตอนนี้เปิดไมค์ได้เลย ในเรื่องเนื้อเรื่องนี้เราจะมาดูว่าเขาคุยกับเขาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องอะไรเปิดไมค์เลยค่ะ อ่านได้ไหมคะลองอ่านพร้อมกันหนึ่งรอบหนึ่ง three two one คนแรกคนนี้น่าจะชื่อฐานะหรือเปล่าคนนี้นะ ฐานะเมชชัย
ฐานะเมชชัย his
his
old friend
old friend
at
at an internet
internet
cafe.
cafe.
Tana.
Hi.
Hi. Hi Chai. How are you?
Are you?
Chai.
Good.
I'm good. What about you?
How are you? I'm okay.
I'm
Do you have Line ID?
Shy.
Yes, I
Yes, I do. It's Chai.
Chai 55. My
My is Thana
ฐานะ
21.
1.
Do you
Do you have
have Facebook account? Yes.
Yes.
It's
is พิชัยบุญมา
Bunma. Please add me on your Facebook.
Facebook.
Of course. How about your email address?
My email address
My email
At my
address is
pichhaibun@gmail.com.
I C
I C H
AI_boon
At
at
I gmail
gmail
dot com.
.com.
How about
What about your? My is Thana211@gmail.com.
Com.
JHA 211
At
@gmail.com.
Great. How we can stay
In touch.
Is in touch.
Great, now we can stay in touch. อ่ะคำนี้ในเนื้อเรื่องนี้เขาพูดถึงเด็กผู้ชายสองคนคุยกันใช่ไหมคะอ่ะเขามาเจอกันบอกว่าฐานะ met ชัยคำว่า met คำนี้เป็นกริยาช่องที่สองของคำว่าอะไรเอ่ย
Meet ละค่ะ
Meet ถูกต้องค่ะ
Meet.
ฐานะเจอกับชัยเพื่อนเก่านะคะ his old friend อยู่ในอะไร อินเทอร์เน็ตคาเฟ่ก็คือร้านอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะคะคำว่าอินเทอร์เน็ตคาเฟ่เนี่ยแต่เด็กๆสมัยนี้อาจจะไม่ค่อยรู้จัก ไหนใครตอนนี้ใครเข้าร้านอินเทอร์เน็ตบ้างมีไหมไม่มีเพราะอะไร เพราะว่าเดี๋ยวนี้ทุกบ้านจะมีสมาร์ทโฟนแล้วใช่ไหม มีสมาร์ทโฟนแล้วก็มีคอมพิวเตอร์ มีแล็ปท็อปกันเกือบทุกบ้านเลยนะ แต่ก่อนเนี้ยสมัยก่อนนู้นนะคะ ถ้าใครอยากจะเข้าอินเทอร์เน็ตไม่มีโทรศัพท์มือถือก็ต้องไปที่ร้านอินเทอร์เน็ตอย่างเดียวเท่านั้น ชั่วโมงหนึ่งเขาเก็บอย่างมากสุดก็ 15 บาท 20 บาทต่อชั่วโมงนะคะ เด็กๆสมัยนี้ไม่ค่อยรู้จักร้านอินเทอร์เน็ตกันแล้ว เดี๋ยวนี้ร้านอินเทอร์เน็ตก็เริ่มเจ๊งเยอะเพราะว่าอะไร เพราะว่าวัยรุ่นสมัยใหม่ไม่เข้าร้านอินเทอร์เน็ตแล้วค่ะ มีมือถือเป็นของตัวเองแล้วเขาบอกว่าเจอกันที่ร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ใช่ไหมคะทักทายกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาถาม โอ้ do you have Line ID เอามาแล้ว ถามเกี่ยวกับLine ID ของเพื่อนนะคะทีนี้ถาม Line ID แล้วก็ยังถามเรื่อง Facebook Account นะคะ ชื่อ Facebook นะคะของเพื่อนอีก ยังมีเรื่องอะไรอีก email address email address ก็คืออีเมลนี่แหละค่ะ ที่อยู่อีเมล ทีนี้มาดูวิธีการบอก email address นะคะ เขาบอกว่าอะไรอย่างเช่นของพี่ชัยใช่ไหมคะ เขาก็สะกดให้เพื่อนฟังก่อน pichai_ คำว่า underscore เป็นตัวนี้ก็คือสัญลักษณ์ underscore under คือข้างล่างใช่ไหมคะเป็นขีดด้านล่าง boon at คำว่า at sign ก็คือตัวอันนี้ที่ a คำว่า at ตัวเนี้ย at sign a แล้วก็อันนี้ใช่ไหมคะ a แล้วก็หมุนหัวนี่ หมุนวงกลมat sign ตัวนั้นคือตัว at sign นะคะ gmail.com dot ตัวนี้ก็คือเป็นจุดใช่ไหมคะอยู่ตรงนี้ gmail.com ตรงนี้นะคะเขาแล้วถ้าเขาถามว่า how about yours คำว่า yours ตัวนี้แปลว่าอะไรของเธอ เอาแล้วของเธอล่ะ ในเมื่อเราสลับกันถามใช่ไหมคะฐานะก็บอก mine is ของฉันคืออ่านเท่านี้เท่านี้เท่านี้ สะกด thana211@gmail.com นะคะwe can stay in touch คำว่า stay in touch เราเรียนไปแล้วใช่ไหมคะ แปลว่าอะไรเอ่ยสงสัยระพีพันธ์ไฟมาแล้ว Stay in touch แปลว่าอะไรคะ
ติดต่อค่ะ
แปลว่าติดต่อแสดงว่าในเรื่องนึงตรงนี้เขาต้องบอกว่า อ้าว นี่ไงเราได้ติดต่อกันแล้วนะ เราเป็นเพื่อน เรามีแนวทางการติดต่อกันแล้วนะ โดยผ่านหนึ่งผ่านไลน์สองผ่าน Facebook Account สามผ่าน email address นะคะ แต่คุณครูสงสัยว่า แล้วทำไมสิ่งแรกที่เขาถาม เขาไม่ถามหาเบอร์ค่ะ <laughs> ไม่ถามหาเบอร์โทรศัพท์นะคะ แต่ก่อนนู้นนะ ถ้าเราถามหาคนอื่น เราจะติดต่อกับคนอื่น สิ่งแรกที่เราถามหาคืออะไร คือเบอร์โทรศัพท์ก่อนใช่ค่ะ
เบอร์
เราถามหาเบอร์ก่อน แล้วพอตอนหลัง อันในนี้เขาคุณครูคิดว่าที่เขาไม่ถามหาเบอร์เพราะอะไร เพราะว่าเดี๋ยวนี้เราไม่ต้องใช้เบอร์แล้วก็ได้ ถ้าเรามี Facebook account ของเขาใช่ไหมคะ เพราะว่าสมมติเราโทรติดต่อไม่ได้เรามีข้อความอะไรเราก็ส่งไปใน Facebook บอกเขาไว้ก่อนว่าเนี่ย ฉันจะติดต่อเธอนะอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราอยากได้เบอร์โทรเราค่อยไปถามเอาใน Facebook นี่คือส่วนหนึ่งนะคะ ก็เลยไม่มีถามเบอร์แล้ว ถามมาก็คือถามเกี่ยวกับเรื่องสมาร์ทโฟน สิ่งที่สมาร์ทโฟนทำให้เราได้ก็คือความสะดวกสบายในการติดต่อกับเพื่อนนะคะ ดูเรื่องนี้ทีนี้ในวันนี้ค่ะดูข้างล่างเขาบอกว่า Let's practice. Ask five friends about their email address, Facebook accounts, online IDs, and fill them into the table below นะคะถามเพื่อน 5 คนเกี่ยวกับ 1. What is your email address? แล้วก็ 2. What is your Line ID? 3. What is your Facebook account? ให้เด็กๆถามเพื่อน 3 อย่างนี้นะคะ อันนี้ แล้วเอามาเขียนใส่ตรงนี้อันนี้ให้เป็นการบ้านนะคะ หน้านี้นะ ให้เป็นการบ้านนะ ไม่เยอะ ทีนี้งานวันนี้นะคะ นอกจากตรงนี้แล้ว เดี๋ยวคุณครูจะให้อันนี้แจ้งไว้ก่อนนะคะ ไม่ได้จำเป็นว่าต้องส่งวันนี้ แต่ว่าจะแจ้งวันนี้ไว้ก่อนนะว่า งานของเด็กๆ งานในบทนี้นะคะที่สำคัญในบทนี้เลยก็คือ เราจะทำในเรื่องของวิดีโอ วิดีโออะไรวิดีโอแนะนำแอปพลิเคชันในมือถือตัวเองค่ะ Introduce your application on smartphone นะคะทุกคนเลยนะไม่ได้จำเป็นว่าต้องส่งวันนี้นะคะ ให้เด็กๆไปเตรียมตัวก่อน ไปเตรียมตัวเขียนไว้ว่าอ๋อฉันจะพูดเกี่ยวกับอะไรบ้างอย่างเช่น อย่างเช่นโทรศัพท์คุณครูใช่ไหมคะคุณครูจะแนะนำโทรศัพท์ตัวเองว่ายังไงดี อย่างเช่นสมมุติว่า I ตอนแรกก็แนะนำตัวก่อนนะ ในวิดีโอของเรานะคะ ส่วนหนึ่งต้องแนะนำตัวก่อน Hello, my name is อยู่ชั้นอะไร อยู่โรงเรียนอะไรพูดเป็น English version นะคะ English version เอาเป็นภาษาอังกฤษนะ เสร็จแล้วเด็กๆก็แนะนำสมาร์ทโฟนตัวเองนะคะ อย่างเช่นสมมติว่า I have อะไรดี I have Facebook application I have Facebook application แล้วอะไรอีกI use it for ทำอะไรเอ่ย Facebook เราไปทำอะไรคะ เมื่อกี้เราดูผ่านหน้าโน้ต
Post a picture.
ไว้ post comments ใช่ไหมคะ Post comments and
Share picture.
share pictures อันนี้เป็นตัวอย่างของคุณครูเฉยๆนะเด็กๆต้องดูในโทรศัพท์ตัวเองว่าตัวเองมีแอปพลิเคชันอะไรบ้างนะคะ แล้วก็สมมติอันนี้อันที่หนึ่ง อันที่สองคุณครูบอก I have Facebook application. I use it for post comments and share pictures with my friends. อันที่สอง I have อะไรดี I have Line. Now I use it for ทำอะไรเอ่ย I use it to send homework to my teacher and get some school news ใช่ไหมคะหรือไม่ก็ get some contact with my school เพราะว่าตอนนี้เรามี LINE กลุ่มใช่ไหมคะ เราเอาไว้สำหรับเขาเรียกว่าอะไรนะ ติดต่อข้อมูลข่าวสารกับคุณครูประจำชั้นใช่ไหม ก็คือติดต่อกับโรงเรียนนี่แหละ Stay in touch with my school แบบนี้เป็นต้น หรือเด็กๆจะบอกว่าใครมีเดี๋ยวนะ ใครมี TikTok ก็บอกว่านี่ I have TikTok.
เกม ได้ไหมครับ
I have อะไรนะคะ เอาเกมก็ได้ ใครมีเกมก็ใช้เกม ก็คือโทรศัพท์หนูเนี่ย หนูใช้ หนูมีแอปพลิเคชันตัวไหนก็คือแนะนำตัวนั้นเลย อย่างเช่นหนู เดี๋ยวนะ คุณครู คุณครูมีตัวนี้ I also play game สมมุตินะคะ อันนี้สมมุติ also play game. What game did you play? Play game อะไรบ้าง I play Free Fire อะไรก็ว่าไป อันนี้แล้วก็สมมติว่าคุณครูดูหนังใช่ไหมคุณครูบอกว่า I have VTV I always watch อะไรดี watch Chinese
Movie.
Chinese อะไรนะChinese เขียนยังไงเนี่ย ครูเขียนไม่ออกแล้ว E S E ถูกแล้วอ้าวดู Chinese อะไร Chinese drama ดูหนังค่ะ ดูหนังจีนค่ะอ้าวบอกไปอย่างนี้นะคะคุณครูใช้ VTV ดูหนังจีนหรือไม่ก็เด็กๆ ถ้าใช้อะไรนะ YouTube ใช่ไหมคะI always ฉันเข้าไปดูอะไรใน YouTube ดูยูทูบเบอร์หรือนักเรียนใครชอบทำอาหาร บอกว่าใช้ YouTube ในการดูวิธีการทำอาหาร how to cook on YouTube หรือเด็กๆใช้อะไรอีก มีแอปพลิเคชันอะไรอีกเนาะหรือจะบอกว่าใช้ตัวนี้ก็ได้
Google.
ใช้ Messenger ใช้ Google I use Google for อะไร for searching information for my homework อย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือเด็กๆใช้ message to chat with my friend. Now I have อะไรอีกอันหนึ่งที่สำคัญมากเลยที่ตรงนี้เราใช้ทุกวันก็คือเรื่องของ Zoom application ใช่ไหมคะ to study online ใช่ไหมทีนี้ในการทำวิดีโอเนี่ย สมมุติว่า ในการทำวิดีโอมีเขาเรียกว่าอะไรนะ มีหลายหลายรูปแบบ เด็กๆจะทำแบบว่าให้ผู้ปกครองมาเป็นคนถ่ายให้ก็ได้ แล้วก็เอามือถือตัวเองมา แล้วก็อ่ะแนะนำว่าเนี่ย อันนี้ค่ะ This is my phone. I have this Facebook application. <laughs> I have emails. I use it to send or receive emails, some emails. หรือ this one is Messenger. I always use it to chatting with my friends when I have time. ได้หมดเลยนะคะต้องเรียนออกแบบแอปพลิเคชันเออไม่ใช่ ออกแบบวิดีโอของตัวเอง แล้วก็ใครไม่มั่นใจก็เขียนไว้ก่อน เขียนไว้ก่อนว่าฉันจะพูดเรื่องอะไรบ้าง เขียนไว้เสร็จแล้วท่องจำท่องก่อนว่าเนี่ย อันนี้ตอนที่เด็กๆถ่ายวิดีโอใช่ไหมคะ ก็เอาโพยตัวเองตั้งไว้ เอาโพยตั้งไว้ แล้วก็เอาตรงนี้ลืมแล้วหันไปดูโพยซิอันนี้อนุญาต เพราะว่าไม่มีใครมาดูกับเราใช่ไหมคะ